ผมต้องสแกนให้พี่ลี่รู้ผมต้องสแกนให้พี่ลี่รู้พี่ พี่ลี่พี่พี่พี่สแกนเอ้า ไอ้โปเต้มันตายแล้วเหรออะไรเงี้ย พี่ลี่ <laughs> กูไม่ได้สแกนจนตาย <laughs> พี่ลี่ ทุกคนฮะคลิปที่กำลังได้รับชมความสนุกต่อไปนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของย้อนหลัง live stream นั่นเองถ้าใครอยากรับชมความสนุกแบบสดๆก่อนใครสามารถมารับชมได้ที่ twitch dot tv slash iamsometimes ฝากช่องของผมด้วยนะครับรบกวนด้วยฮะ ฮ่าฮ่า ลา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  ดูคนก่อนเลย มีคนห้องไฟ ไปห้องไฟ มีคนห้องไฟ ไปห้องไฟ ฮ่า พี่เอก เฮ้ยพี่หายไปไหนอ่ะ ไม่นะ
Yeah, boy.
ศพอยู่ไหนครับ
ให้ทายให้ทาย
ไม่พี่บอกเลย
ลอกลอกเลยลอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่คืออยากรู้จริงๆอยากรู้จริงๆโอเคน้องพี
ฮะ
ขวาล่างได้ยังไงกูอยู่ซ้ายล่างไม่เจออะไรเลย
ไม่ได้ซ้ายบนเหรอ
เดี๋ยวนะขวาล่างหรือซ้ายนะ
ใช่
ขวาล่าง
มันจะอยู่ขวาล่างได้ยังไงเอฟเพราะว่ากูอยู่ซ้ายล่างมันไม่เจอศพ
พี่กายผมผมเรื่องอะไรเนี่ย
เพราะว่าตอนพี่เดินเข้าห้องไอ้ที่ดูตำแหน่งคนอ่ะประตูห้องชื้นมันเพิ่งปิดเว้ยซึ่งเป็นการปิดฝั่งบนแปลว่ามาจากขวาทีเนี้ยคนที่ออกมาจากขวาก็มีแค่น้องพี
ผมมาจากห้องดูชีพจรแล้วผมมาดูโต๊ะแอดมินนะ
อ้าวไม่ถ้างั้นเป็นไปไม่ได้เพราะว่าประตูมันเปิดมันมีคนเปิดจากข้างในออกมาข้างนอกเว้ย
นักสืบใช่
ไม่เห็นได้ยินประตูเลยพี่
พี่ดูประตูเว้ยพี่ดูประตู
ให้ report เองเนี่ย
ประตูไม่มีอะไรนะ
พี่ดูประตูเป็นหลักคือถ้าผิด
เออสอนสอนดูประตูหน่อยดิว่ามันฟื้นยังไงอ่ะพี่เพิ่งรู้เนี่ย
เอาเอางี้นะ
สอนหน่อย
ประตูมันมีสองฝั่งใช่ไหมพี่มันจะมีฝั่งฝั่งเข้าฝั่งถ้าเราเข้าฝั่งเนี้ยฝั่งที่ฝั่งที่ปิดสุดท้ายคือฝั่งที่เราออก
ทำยังไงอ่ะ
พี่ลี่
อะไรนะ อะไรนะพี่ลี่
ประตูมันล็อกพี่ลี่พี่ปั่นเล่น
อะไร
วะ
แต่เห็น
พี่กายพี่กายคือผมผมดูชีพจรแล้วผมค่อยมาดูตัวแอดมินนะผมไม่ได้มาจากประตูนะพี่
ไม่แต่ว่า
ผมไม่เห็นประตูด้วยว่ามันชื้นอ่ะ
ไม่แต่คือประตูมันเปิดคือมันไม่มีคนออกมาเลยเว้ยแปลว่าคนอ่ะเพิ่งออกมาซึ่งคนที่อยู่นะมีแค่น้องพีมันมันไม่มีใครที่อยู่
ไม่ผมไม่เห็นประตูชื้นพี่
ประตูชื้นอ่ะ
ไม่เห็นมันเปิดด้วยซ้ำ
แต่ศพซ้ายล่างไม่มีนะเอฟศพศพซ้ายล่างไม่มีนะ
น้องพี่กำลังโกหกอยู่เพราะประตูมันเปิดจริง
ๆอ้าวผมพี่พี่พี่มาจากทางทาง
พี่มาจากซ้ายห้อง
ดูชีพจร
ใช่พี่เข้าห้องสมุดมา
ผมดูชีพจรผมไม่เจอพี่อ่ะ
ใช่พี่เข้าห้องสมุดมาปุ๊บทีนี้
แล้วผมมาดูโต๊ะ
ไอเอฟมึงเลยมึงฆ่าแล้ว report กูฟังไม่รู้เรื่องกูโหวตไปก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่ report เอง
เฮ้ยแล้วทำไมผมอ่ะ
ไอเอฟ
แล้วทุกคนจะเสียใจผมบอกแค่นี้
ก็เอฟมันบอกศพอยู่ขวาล่างทั้งที่เราอยู่ซ้ายล่างอ่ะ
แล้วเกี่ยวอะไรวะเนี่ย
งง
เกี่ยวอะไร
อุ้ยไปไปค่ายเจมก่อนดีกว่าวะเจมอยู่ไหน ฮ่าฮ่า งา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 เฮ้ย เค โอ
โอ้ฮายมาร์ค
พี่ลี่มา พี่ลี่ พี่ลี่พี่ไปไหน พี่ตามบอกว่าเอฟเอฟเอฟมาตามห้องแต่ประมาณนี้
ท่าไม้ตายปราณเพลิง กระบวนท่าที่เก้า
ไม่มีใครเชื่อกายเลยพี่
พี่โหวต
ผมจะไม่ผมจะไม่สืบแล้วผมพูดแค่นี้
พี่โหวตน้องพีไปเว้ยเพราะว่าพี่
ผมจะไปดูย้อนหลังนะ
พี่โหวตน้องพีไปดูย้อนหลังได้
พี่เชื่อกายนะตะกี้
กายโหวต
คือผมผมก็โหวตน้องพีไปใช่คือ mark mark ไว้เลยใช่ คืองงจริงคือคือกายเสียงคือซีเรียสสุดๆจริงเมื่อกี้
ผมโหวตเอฟ
ใช่
ใครโหวตเอฟ
โหวตมึงโหวตกูกูยืนสแกนกับมึงมึงยังจะโหวตกูอีก
ผมโหวตตัวเองพี่ดูได้
ใช่ใช่แต่เมื่อกี้เอฟบอกศพผิดนะศพไม่อยู่ศพไม่อยู่ซ้ายล่าง
คนโหวตกูเยอะท่วมท้นมาก
เอฟแต่ซ้ายล่างไม่มีศพแล้วเอฟเมื่อกี้ขวาล่างถูกแล้ว
แต่เราฟังไม่ออกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่เต้บอกว่าอยู่ซ้ายล่างไม่เกี่ยวคืออะไรวะ งงงงชิบหาย
ว่าศพอยู่ขวาล่างแต่กูอยู่ซ้ายมันไม่เกี่ยวนะ
ก็ไม่เกี่ยวก็ถูกแล้ว ก็มีคนบอกว่าถูกแล้วก็โอเคสิจะได้ยืนยันได้
เห็นน้องพี่อยู่น้องพี่
ไอ้เหี้ย ก็ผมพูดผิดตรงไหนก็มันอยู่ขวาล่างมันไม่เกี่ยวกับซ้ายล่างก็เต้บอกว่าเออใช่เต้พูดถูกเห็นไหมก็เป็นการยืนยันได้ไหม โอ้ย โอ้สุดยอดสุดยอดหน่วยจนงงงงไปหมด โอ้ยเสียงอะไรต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อก ใครอะ เอฟเหรอเฮ้ยเอฟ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 แต่ไป stalker เอฟด้วย เปิดประตู หนึ่งสามสี่ห้องไปป้อนเหรอ ใคร แฮมแฮมแฮมเฮ้ยไม่มี แล้วก็ออกไปแล้ว ออกไปแล้วออกไปแล้วอันออกมาแล้ว ตกกระจายอาร์ต โอ้ยไม่มี <laughs> killer กินเจ
เหงาอ่ะ
killer กินเจ
พี่พี่คือคือผมแบบ คือผมตุ้มตุ้มต่อมต่อมมากผมแอบแบบหัวซุกหัวซุกผมกลัวตายคนแรกขึ้นมาเลย
ผมว่า killer ต้องอยู่ในหมู่คนเยอะเว้ยไม่งั้นไม่งั้นมันไม่มีจังหวะฆ่าหรือเปล่า
ทำไมถึงไม่มีคนตายวะ
เพราะ killer อยู่ในหมู่คนเยอะไงพี่เอกใช่
พี่เอกสแกนหรือยัง พี่ลี่พี่ลี่ก็เห็นอยู่ว่ามัน waiting for ไม่เอาอีกแล้วนะไม่เอาอีกแล้วนะเนี่ย
แต่ผมไม่มีสแกนนะ
พี่เจมส์พี่เจมส์พี่มาเดินทำอะไรตรงนี้
ผมมาอยากถามพี่เอฟมากกว่าว่าพี่เอฟมาทำอะไร
พี่ทำเป็น decoy
คือพี่ดูในไอ้โต๊ะที่พี่จอยพี่สงสัยว่าทำอะไรกันวะ
โอ้พี่มาเร็วขนาดเลยหรือว่าพี่โดดท่อขึ้นมาหรือเปล่า
เฮ้ยมันยังไม่มีใครตายเราจะเอาคนออกก่อนไม่ได้นะกายทำไมกายพยายามที่จะเอาคนออกก่อนฮะคือซื้อคนไหนคืออาจเลย
ผมว่าไอ ผมว่าใน
พูดอะไรวะ
ดูกล้องอ่ะดูกล้อง
แน่ๆดูกล้องพี่ลี่สแกน
พัดดูกล้องพัดดูกล้อง
อัดไม่ได้ดูกล้องอัดเจอกับพี่ที่ห้อง weapon
พี่เอกสแกนด้วยใช่ไหม
ไม่รู้เรื่องสแกนหรือเปล่า
แรก
พี่ลี่ไปดูอีกรอบเดี๋ยวเดี๋ยวจบนี้ไป
อัดไม่ได้ดูกล้องอัดเจอกูห้อง weapon จริงๆว่า
คือพัดไม่เห็น
อัดไม่ได้ดูกล้องอัดไม่ได้ดูกล้องแต่อัดอยู่ที่ห้อง weapon
ผมรู้สึกว่ามีคน
ไปกล้อง
พัดไม่เห็น
สงสัยแล้วผมโหวต
ใช่
สแกน เออ
ไม่ไม่ผมไม่ได้โหวตสองคน
ห้องกล้องไม่เจอ
โหวตอีกคนนึงที่เขามา
กายโหวต
พี่คนนัว
อะไรอะไรอะไร
ไม่ได้นัวไม่นัวไม่นัวไม่นัวอัดบอกว่าอยู่ห้องกล้องแต่กูเจออัดห้อง weapon
ฆาตกรนัว
อัดไล่ได้เลยจังหวะแรกไม่มีใคร
ดูย้อนหลังได้
เดี๋ยว
ดูคลิปนี้แล้วนะครับ
ยัง
ยังไม่จบเหรอ
เออดิสัตว์ยังไม่ถึงครึ่ง
เอาแฮกกูแฮก งงไปหมดอะไรวะเนี่ย โอ้ยพี่เบิร์ดพี่รอผมก่อนผมขออัพโหลดก่อน แล้วพี่ค่อยฆ่าผมสามสองหนึ่งลุย ขอบคุณครับพี่เบิร์ดที่พี่เบิร์ดไปฆ่าผมแล้วก็ไปเฝ้าผมด้วยพี่เบิร์ดอะไรเนี่ยอ้าวไฟมันจะดับได้ยังไงครับน้องๆ
ใคร
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
บ้า ทำไมมันไม่ขึ้นวะ
พี่กดทันทีไงพี่กดรัวๆใช่ปะ
ใช่ไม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 ่ใช่รัวๆแต่ว่าพี่เดินขึ้นมาแล้วแบบคือมันขึ้นแล้วพี่กดเลยพี่ไม่ได้กดรัวขนาดนั้นนะ
ศพกายเอฟทำไมจะเป็นคนจำไม่ได้เอฟเป็นคนชอบฆ่ากาย
ผมยังโหวตได้อยู่เลย
แต่กายตายไม่ใช่เหรอ
อ้าวผมตายเหรอไม่เห็นมี cutscene ขึ้นเลยว่าผมตายผมกำลังซ่อมไฟด้วย
เอางั้นกายโหวตใคร
พี่พอศพพี่อ่ะพี่กาย
ใช่เป็นศพกาย
เฮ้ยหรือว่ากายตายไม่สนิท
ผมตายยังไม่สนิทผมยังหายใจอยู่
เฮ้ยไม่รู้ตัวว่าตาย
ถ้างั้นเราติต่างซะว่าพี่กายตาย
แต่กายยังไม่ตาย
ก่อนกายตายเปล่า
งั้นเดี๋ยวปิดไมค์ก่อนแต่ว่าสามารถโหวตด้วยได้ใช่ไหมเพราะเป็นผีที่มีสิทธิ์มีเสียง
กายยังไม่เป็นผีไม่หรอ
ใครฆ่าพี่อ่ะ
คือจริงๆอ่ะ
จริงเป็นผีงั้นถ้า cutscene ไม่
จริงๆมันไม่มี cutscene ขึ้นเลย
อ้าวงั้นว่ากายก็ไม่รู้ใช่
ผมไม่รู้ด้วยว่าผมตายแล้วคือผมตายแบบไม่รู้ตัวมาก่อน
พี่เอกแล้วแล้วพี่จำได้ไหมว่ามีใครอยู่ตรงนั้นบ้าง
ไม่เห็นเลยเพราะไฟมันดับอยู่ไง
แต่แต่ที่แน่
มีพี่กับพี่เอกกับสแกนนะ
ใช่มีแต่พี่ลี่
เฉยๆว่าพี่เอกเห็นใครไหม
เห็นแต่พี่ลี่ว่าพี่ลี่เดินตามมา
ตายไหมนะสรุปให้อีกทีผมตายไหมถ้าตาย
ไม่ตาย
ตาย
ตาย
มันเป็น report ศพกายอ่ะ
มันมันมันเป็นมันเป็นการโกง
ไม่แล้วถ้าสมมุติว่าสมสมมุติว่าผม skip ไปแล้ว
skip อัดเราอัดยิ้มนะ skip อัดยิ้มนะอันนี้อัดยิ้มเลย
พี่ปเต้พี่ปเต้
ไม่รู้อ่ะพี่
ผมตายหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ตายตายพี่
งั้นถ้าพี่จะ skip พี่โหวตผมได้ไหม
อ่ะได้ได้
อยากรู้เผื่อเผื่อมันยังไม่สนิทพี่ต้องเอาศพผมไปโยนลาวาหรือเปล่า
เอาให้แน่นๆสนิทสนิทเลย
เอาให้มันสนิทดู
เจ้าตัวขอมาก็ต้องจัดให้ใครโหวตกู
เฮ้ยผียิ้มผียิ้มแล้วกูตายได้ไงกูยังไม่รู้เลยงงชิบหายกูตายเหรอเนี่ยเอาแล้วตกลาวา
เนี่ยตายจริง
เอาแล้วเมื่อกี้คือเห็นว่าตายนะ
ตายสัตว์
อะไรวะ
เนี่ย
งง งงไปหมด พี่กาพี่จะทำผมขอร้องพี่จะทำผมเลย
お前はもう死んでいる。何？
อ้า
ไปเจอในห้อง
พี่เอกพี่เอกเดินสวนอัด
ผิดคนเหรอ
พี่ไม่รู้ว่าบาวนี่ได้สังเกตไหม
ถูกคนละพี่
ส่วนใครกันแน่วะเนี่ย
บาวนี่อยู่
ไม่คือ
คากล้อง
อยู่แล้วเพราะว่าผมอยู่ห้อง
กูอยู่ไหนวะเนี่ย พัดดอกไม้เหมือนกันด้วยอะเลยไม่แน่ใจ
แต่มันสีชมพูนะ
ไม่ใช่ผมว่าพี่เบิร์ดนี่แหละพยายามโยนให้ผมเชื่อพี่
แต่พี่ดูกล้อง
ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่อาร์ตเหรอแล้วเราใช่เอฟไหม
Welcome เอฟคุง คาคาเมล่าเลยนะ หรือว่าถึงโคตรโคตรกู คาคาเมล่าเลยนะ
พิซซ่าฮัทครับ
กริ๊งกริ๊ง
เราจะเอาไงดีอันนี้เราโหวตออกไปกี่คนแล้วนะ
เราจะเอาใครดีคืออะไรวะ
อ่าเมื่อกี้โหวตถูกแล้วนั่นเอฟคนหนึ่งแล้ว เอฟ เอ็น
ผมสงสัยคนหนึ่ง
น้องแพท
เขาเป็นผู้หญิง
มีอยู่คนเดียว
พี่สงสัยทุกคนที่เป็นผู้หญิงกับพี่หนูลี่พี่ขอร้องแหละ
มีหลายคนซะด้วย
ก่อนเริ่มเกมพี่ก็แบบเกมนี้เล่นยังไง กระทืบผู้หญิงก่อนใช่ไหมอะไรเงี้ยคือ
เดี๋ยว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 ไม่มีกระทืบไม่มีไม่ใส่หลายอ่ะใส่
ใจเย็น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 
แล้วเมื่อกี้อาร์ตถามว่าสแกนกันหมดยังนี่คืออาร์ตมีสแกนเหรอ
คืออาร์ตไม่มีสแกนแต่ว่า สุดท้ายที่อาร์ตเห็นนะก็คือพี่ปาเต้อยู่ตรงห้องไฟแต่พี่เอกเดินสวนอาร์ตไปเข้าไปตรงนั้นไงแต่พี่เอกสแกนแล้วไงก็เลย
เอกไม่ใช่ครับ
ไม่มั่นใจ
เอกไม่ใช่แน่นอน
โอเคถ้าอย่างนั้นพี่เอกก็ไม่ใช่พี่ลี่ไม่ใช่ อาร์ตมั่นใจว่าอาร์ตไม่ใช่แน่ๆ
พี่เชี่ยเลยเนี่ย
พี่เอกไม่ใช่พี่ลี่ไม่ใช่ อาร์ตใช่
พี่ลี่
อาร์ตใช่
พี่ลี่เมื่อกี้พี่ลี่แบบแปะหนูไปแล้วเหรอ
ไม่พี่พี่โหวตตัวเอง
ผมโหวตคนที่ผมสงสัยว่ะ
น้องแพท จะฆ่าพี่ลี่นะ ถูกต้อง สวยมากแพท แล้วเราก็จะ โบยกันไปโบยกันมา ว่าแล้ว ไม่ <laughs> มีใครโบย
ไม่ทัน
พี่เบิร์ดก็จะงงว่าไอ้เหี้ยใครฆ่าวะสรุป
พี่หนูลี่เหรอ
แพทยิ้มมาแล้วอะ
ที่ผมสงสัยมากผมฆ่ากายไม่ตาย มั่นใจว่าตายสนิทไปแล้วนะ
ทำไมหนูเดินไป timing มันแย่มีแบบสี่ห้าคนตลอดเลยวะ
ขณะที่เดินออกมาจากฝั่งขวาพี่เอฟรู้ไหมว่าผมพูดตลอดท้าเดี๋ยวพี่เอฟก็ฆ่าผมแล้วเนี่ยพี่มาฆ่าผม
พี่อย่าเพิ่งเริ่มเกมนะผมขอคุยกับพี่เจมส์ก่อนพี่เจมส์เริ่มคุยกัน
อะไรอ่ะ
เรามีเรื่องต้องคุยกันพี่พี่พี่ทำอะไร
คือการ
สืบสืบ
สืบ
เลือด
เคย
สืบ ดี เอ็น เอ
พี่เจมส์ชันสูตรศพผมประมาณ
เคยได้ยินคำว่าสืบ
จือจนพี่เอฟวนมาฆ่า
สืบจากศพ
พี่เอฟฆ่าผมแล้ววนวนมาฆ่าพี่เจมส์อีกรอบอ่ะพี่คิดดูดินานขนาดไหนอ่ะ
สืบจากศพ
รู้อยู่แล้ว
สืบจากศพ
พี่เบิร์ดไปล้างจานมาเหรอ
โทรศัพท์มาตะกี้
อ๋อ
เฮ้ยพี่ซื้อ iPhone สิบสองใหม่เหรอ
เฮ้ยมาส่งแล้วเหรอ
พี่เอไวเกินไวเกิน
หมายถึงโทรศัพท์โทรมาตะกี้
โทรหาแน่เด้อเหรอ
โทรเบอร์แต่ไม่โทรจุกมาอีกแล้วเพลงนี้พี่เอก
พี่เอก
โทรหาแน่เด้อ
หูไวมากทุกคน คือผมมุดท่อมาไวขนาดนี้เลยเหรอวะเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีใครอยู่แถวนี้บ้าง โอ้อันนู้นน่าจะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอุ้ย ใต้ห้องไฟ
เบอร์จะไม่โทรใจ
อุ้ย ไม่ใช่เหรอ
ใครเป็นไม่รู้ทุกคนจะเชื่อผมไหม
แต่ไม่ใช่พี่เบิร์ด
ไอ้เนี่ยกี่คน
มีคนหนึ่งผมจำสีขาวได้อีกคนหนึ่งใครไม่รู้ออกสีแบบ คึมๆหน่อยอะ
ตรงไหนอะพี่ลี่
สแกนไอ้ยังจะลุมฆ่าผมผม
ผมเข้าประตูชื้อไก่อาร์ตมานะ
ประตูชื้อไหนเหรอ
ขวาบน
อย่าล็อกประตูชื้น
โอเค
กูเห็นมึงปากดังชื้นเลย
แดงชื้นปากแดงชื้น
พี่สแกนไม่ได้เดินมาหาอาร์ต
ปากแดงชื้น
ประตูชื้นไปกับมึงไอ้อาร์ต
ป่าเราไปด้วยกันป่าเราไปด้วยกัน
อีกคนหนึ่งใครพี่ลี่อีกคนหนึ่งใคร
ตายอีกแล้ว
ใช่ใช่
เขาบอกว่าสีทึบ
สีเขียวอ่อน
อาจจะสีดำโดนที่โดนฆ่าไปแล้วอาจจะฆ่ากันเอง
สีเขียวอ่อนใช่ไหม
สีเขียวอ่อนเหรอ อืม อาร์ต อาร์ตพี่ลี่พี่เบิร์ดน้องแพทอาร์ตพี่ลี่พี่เบิร์ดน้องแพท
Surprise mother 何
ฮายาไอ้สีเขียวอ่อนจริงๆด้วย ไอ้ ไอ้กรีนยัง ไม่นะ ไม่นะ อุ้ย ผีมีสแกน ผีมีสแกน <laughs> ผีมีสแกน ผมต้องสแกนให้พี่ลี่รู้ผมต้องสแกนให้พี่ลี่รู้พี่ ลี่พี่พี่พี่สแกนเอ้า เอ้โปเต้มันตายแล้วเหรออะไรเงี้ย
พี่ลี่ อ้าซ้ำตาม ชิบหายพี่ลี่บอกไม่ได้สแกนแล้ว
พี่ลี่ <laughs> กูไม่ได้สแกนจนตาย พี่ลี่ พี่ลี่บอกกูไม่ได้สแกนจนตาย
กูรอเลยกูรอเลย พี่ลี่รอสแกนอยู่ ไม่ได้สแกนนะคิด สแกนไม่ทันโดนฆ่าตาย
อะไรวะเนี่ย กูโกรธได้ปะเนี่ย กูโกรธได้ปะเนี่ย กูโกรธได้ปะเนี่ยกูถามจริง
ศพที่ไหนคะ
อยู่ไหนกันบ้างอ่ะ
อยู่ขวาล่าง
เหลือสองคน
สองคนเลยเหรอ
ใช่เหรอ
เราอยู่กันกี่คนนะตะกี้ มีน้องแพท
คือพี่เบิร์ดกับน้องแพทอยู่ขวาบนแล้วผมก็ฉีกมาขวาล่าง
เจอศพอยู่ห้องแอดมิน
มาจากไหนวะ
เออเจมาจากไหนวะเจมาจากไหน
ผมมาจากห้องขัดจรวดผมขัดจรวดก่อนแล้วค่อยเข้าไปกำลังไปสแกนด้วย
ดูเสีย
ใช่เหรอมีสแกนทำไมมันมันไม่หาเพื่อนสแกน
ขวานี้ทั้งหมดเลย
แต่เต้ทิ้งไว้ว่าสีเขียวอ่อนนะ
กูทิ้งไว้ถูกถูกสีอีกทิ้งไว้ว่าสีเขียวอ่อน
พี่เอฟเข้าห้องชื้นมาเหรอ
เกม
ไอห้องชื้นอ่ะที่กำลังเดินเข้าไปที่ชื้นสวนมานี่คืออัดปะ
ใช่
ร้านเจอศพตรงนั้น
เจอศพตรงแอดมิน
ฮะฮะ
ตรงที่ดูไอเนี่ย
อ๋อเจอ
โหวตใครอ่ะ
โหวตสีเขียวอ่อน
เอ้ยเดี๋ยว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 ถ้าเดินสวนเมื่อกี้พี่เห็นคนชื้นใช่ประตู
ด้านล่าง
แล้วอัดเดินกลับไปไป report ศพหรือเปล่าใช่ไหม
คือ
เพราะว่าเหมือนอัดเดินมาเจอพี่เปล่าแล้วแบบเดินกลับ
เดินไปเจอแล้วเจอพี่เอฟได้ไงเนี่ยมันมืด
โอ้ย
มันชื่อแต่เมื่อกี้
คนกับงงคนกับคนงงกันเอง
แต่ไม่ใช่พี่เบิร์ด
พี่นี่อยากจะตาม
จ้าโอ้
ไม่แต่คือเจอศพตรงแอดมินตอนแรกอ่ะ
ตาฝ้าฟาง
เข้าไปทำ quest ยังไม่เสร็จขวาล่างแล้วก็เดินออก
ไม่ได้ตาฝ้าฟางนะพี่
พี่ทำ quest หนึ่งถึงสิบหมดแล้วพี่กำลังจะชืด
ก็คือแกพอบอกสีเขียวอ่อนปุ๊บโหวตกันสองคนแหละแบบโคตรไว
น่าจะเป็นอาร์ตแต่อาร์ตไม่ได้เป็น killer
น่าจะเป็นอาร์ตเฉย
พี่เจมส์
ฮะ
พี่ปาดทำไมคือผมจะมายืนดูว่าเขาทำอะไรกันพี่ปาดผมก็ต้องปาดคือผมงงอ่ะ
ไม่จะเป็นไม่จะเป็นไม่จะเป็นพี่มันมวยเฉย
ไม่ไอ้ไอ้ช็อตปาดอะไม่โกรธอะช็อตสแกนกู ผีไม่เป็นโคตรเหี้ยเลย
มีผีอยู่หลายตัว
ไม่เห็นชื่อหาล็อกเกอร์
พี่จำได้ไหมไอตอนที่ผมผมชวนพี่ไปสแกนมันจังหวะเดียวกันเลย
คือพี่ลี่ยืนรอสแกนจนตาย
สแกน
โคตรมัน
โดนผีแซงคิว อันนี้แหละน่าจะจบของจริงครับเอาเป็นว่าดูคลิปนี้แล้วเนี่ยครับอย่าลืมกด sub กดไลค์กด love กดว้าวกดไหลย้อนแฮ่เอาเป็นว่าใครยังไม่เต็มอิ่มจิ้มคลิปด้านบนเลยนะครับขอบคุณมากฮะ